สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คนนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่านะคะ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะเมื่อนี้มาพบมาพ้อกับกวางลูกอีสาน channel นะคะเมื่อนี้มาอย่าง จะมารีวิวขนมเลนะคะ2 4 6 8 9นะคะ ที่จริงมันจะมีอยู่10รสนะคะ แต่ว่า มันขาดมันได้แค่นี้นะคะ มันได้แค่นี้ค่ะ นะคะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ ขนมเลในเซเว่นนะคะ มีทุกรส น่าจะหยิบมาครบทุกรส แต่ว่าเขาบอกว่าขาดไปอีก2รส น่าจะมีอยู่11รสประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมาชิมห่อนี้ห่อแรก อันนี้ เบื้องหลัง ขวดปลาแดกนะคะ <laughs> ใช้มันได้เป็นประโยชน์ค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นรสกุ้งเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่จ้ะ นี่เห็นไหมคะ มาเราจะมาชิมกันเลยค่ะ ใครที่เป็นคอสาวกของ เซเว่นนะคะ ก็จะมีแนวคิดเหมือนน้องกวางนี่แหละ นะคะ เพราะว่ามันสิบ่ค่อยมีอาหารบ้านเฮาสักเท่าใดนะคะ แต่สิมีแต่ของง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับกุ้งเผานะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เพราะมันคนละสีนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะเป็นสีเขียว ก็อร่อยดีนะคะ ปกติน้องกวางจะไม่ค่อยกินนะคะ สำหรับรสนี้อร่อย จะมี2รสในห่อเดียวกัน จะได้กินเหมือนทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กุ้งเผา อ่ะ เรามาลองรสนี้กันค่ะ รสพิซซ่าคั่วกลิ้ง ของเชฟเอียน เนี่ยค่ะ มาลองดูค่ะ ใครที่เป็นสาวกเซเว่นก็จะน่าจะความคิดเดียวกันกับน้องกวางละมั้ง <laughs> เพราะเมืองกรุงจะไปหากบหาเอียน ก็ยากพี่น้อง กลิ่นขมิ้นมันตีขึ้นอ่ะ นะคะ โดยความชอบส่วนตัวน้องกวางมองว่า มันก็อร่อยดีนะคะ มาต่ออันนี้ค่ะ ชีสอบน้ำพริกมะขามลองดู นี่ค่ะ ก็จะมีความเปรี้ยวของมะขามหน่อยๆ อร่อยค่ะ อร่อย เข้าตา มาลองอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เอ็กตร้าบาร์บีคิวนะคะ เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเผ็ดรสไหนก็ไม่รู้นะคะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ กินจริง อันนี้ก็อร่อย แต่แปลกตรงที่ว่าอันนี้อ่ะมันฝรั่งอ่ะ มันจะเป็น บางๆมาต่อที่อันนี้นะคะ กินไส้กรอกไบส์นะคะ อันนี้เป็นขนมเลห่อละ20 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นรสมันฝรั่งแท้นะ ตัวนี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็จะมีความเค็มหน่อยๆ จะหกหรือเปล่า อันนี้จะหอมชีส หอมไส้กรอก อันนี้เค็มหน่อยๆนะคะ มาต่อที่รสหม่าล่าบาร์บีคิวนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องกวางไม่ชอบอันไหนนะ หอมมาก มันตีขึ้นจมูก อันนี้น่าจะเป็นสาวกสำหรับคนที่ชอบเผ็ดเปรี้ยวนะคะ คือมันเผ็ดแบบมากเลยอะนะ สำหรับคนที่ชอบเผ็ดแล้วกัน นะ มาต่อที่ รสไข่เค็ม โอ้ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่ามีรสไข่เค็มด้วย เผ็ดนะท่านผู้ชม ก็แปลกๆดีฮะ อันนี้จะมีรสไข่เค็มนะคะ กลิ่นไข่เค็ม แต่ไม่เค็มมากนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ มาต่อที่กลิ่นหอยเชลล์อบเนยกระเทียมนะคะ อันนี้น่าจะฉลอง 25 ปี มั้ง โอ้ เกิด พร้อมๆกันกับน้องกวางนะ อันนี้เกิดก่อนน้องกวางค่อยเกิดป่ะ เพราะน้องกวาง 24 แล้วค่ะ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยสุดค่ะ อร่อย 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 อร่อยมากเลย เหมือนคล้ายๆว่าเขาก็มีออกมาเรื่อยๆนะคะ หลายรส อันนี้ขนาดราคา 24 บาทนะคะ โอ้ 24 บาท ราคา 20 บาทนะคะ 48 กรัมนะคะ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยสุดนะคะ แล้วก็จะมาต่อที่อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ นะคะ น้องกวางจะไม่ชอบอันนี้มาก จะไม่ชอบอันนี้มันเผ็ด เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนะคะ เผ็ดแล้วก็เปรี้ยว มันไม่ค่อยชอบ ส่วนอันนี้กลางๆ อันนี้เหมือนได้กิน2รสในห่อเดียวกันเลยนะ อันนี้เหมือนได้กินน้ำพริกกับกุ้ง มันจะมีสองสีในห่อเดียวกัน อันเนี้ย ได้กลิ่นมะนาวแบบ สุดยอดมากเลยค่ะ กลิ่นมะนาวในน้ำจิ้มอ่ะเหมือนเราบีบมะนาวสดอย่างเงี้ย หอมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่เป็นคอสาวกของเซเว่นนะคะก็จะมีความคิดเหมือนกันกับน้องกวางนะคะเพราะว่าอยู่ในเมืองกรุง หาของกินก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะเห็นละโงกเห็นละงากกระโปงกระปอมนะคะอึ่งอ่างบ่ค่อยสิมีนะคะก็กลายเป็นว่า สาวกเซเว่นแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของ FC ท่านใดอยากให้น้องกวางพาไปรีวิวอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะถ้ามีโอกาสจะรีวิวให้นะคะแล้วก็นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางลูกอีสาน channel นะคะสำหรับวันนี้รีวิวนะคะ เล9รสนะอันนี้ถุงละ20 บาทนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นอะไรเป็นคลิปที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ บ๊ายบายค่ะ